สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ธีรัจชัยตั้งกระทู้ บี้ตู่และป้อม ปมน้องชายน้องเขย เป็นสารตั้งต้นไม่สั่งฟ้องคดีบอส ที่รัฐสภา ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ที่มีนายสุชาติ ตันเจริญ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 เป็นประธานในการประชุม พิจารณากระทู้ถามทั่วไปของนายธีรัจชัย พันธุมาศ สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล เรื่องขอให้ติดตามความคืบหน้า และดำเนินการกับผู้กระทำความผิด คดีนายวรยุทธ อยู่วิทยาหรือบอส ทายาทกระทิงแดง โดยนายกได้มอบหมายให้นายวิษณุเครืองามรองนายกเป็นผู้ชี้แจง โดยนายธีรัจชัยกล่าวว่า คดีนี้มีความสำคัญต่อกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย มีประชาชนให้ความสนใจอย่างมาก ผู้ที่ถูกกล่าวหาเป็นผู้ที่อยู่ในระดับที่มีชื่อเสียง และมีฐานะทางเศรษฐกิจ อยู่ในระดับสูงของประเทศ นอกจากนี้มีผู้ที่เกี่ยวข้องมากมายในการช่วยเหลือนายวรยุทธ ส่วนหนึ่งคือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ที่แทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ คือสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ที่เป็นน้องชายของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายก น้องเขยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และอดีตผู้บังคับบัญชาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 2 คน ไม่เห็นมีใครพูดถึง แม้แต่คณะกรรมการชุดนายวิชามหาคุณ ที่นายกตั้งขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้ก็ไม่มีคำตอบเงียบกริบ ต่อมาคือ ตัวผู้บังคับบัญชาที่แทรกแซงการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ เช่นพลเอกประวิตรที่ย้ายตำรวจระดับนายพลออกจากกองการต่างประเทศ เอาหมายสาธารณะออก กลายเป็นหมายส่วนตัว ไม่เข้าไปดูหรือว่า ถูกหรือผิดอย่างไร การที่นายกย้ายตำรวจระดับนายพลตำรวจออกจากกองกฎหมาย เพื่อไม่ให้ทำความเห็นขัดแย้งหลังอัยการสั่งไม่ฟ้อง ไม่มีการเข้าไปตรวจสอบเลยหรือ ทั้งที่คณะทำงานของตัวเองสรุปออกมาแล้ว ส่วนพยานเท็จที่มาให้การในชั้นสนช.ที่เป็นระดับพลอากาศ ทั้งเรื่องการขับขี่และความเร็วเท็จ ไม่เอาผิดเขาหรือ อดีตผบ.ตร.ที่ปล่อยปละไม่ปฏิบัติหน้าที่ ตรงนี้ก็ไม่มีข่าวว่าพลเอกประยุทธ์ดำเนินการอย่างไร ทั้งนี้ตนขอถามว่า รัฐบาลได้ดำเนินการติดตามความคืบหน้าคดีดังกล่าวอย่างไรบ้าง ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ